barbqplaza หัวละเท่าไหร่คะ ตอนนี้โปรโมชั่นบุฟเฟ่หมดไปแล้วนะคะ ราคาเริ่มต้นตอนนั้นก็คือ สามร้อยสามสิบสาม บาทค่ะ แต่ถ้าจะกินให้หมดยกร้าน ราคาท่านละ ห้าร้อยสิบเอ็ด บาทค่ะ จะได้กินทั้งร้านนะคะ พร้อมน้ำ refill ด้วยค่ะ นี่ค่ะพริกที่ไม่เผ็ด ใครที่ไปกินบาร์บีคอนจะรู้ว่าพริกที่บาร์บีคอนไม่เผ็ดค่ะ ใส่เท่าไหร่ก็ไม่เผ็ดค่ะ แต่ว่าต้องใส่เพราะว่ามันอร่อย ถึงบุฟเฟ่จะหมดไปนะคะ ก็สามารถสั่งเป็นเซตได้ค่ะ นี่ค่ะ ความเป็นบุฟเฟ่จะสั่งกุ้งกี่ถาดก็ได้ สั่งเนื้อสั่งหมูกี่ถาดก็ได้ค่ะ แต่กติกาก็คือต้องกินให้หมดนะคะ ในระยะเวลา หนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ ที่สำคัญนะคะ กินไม่หมดปรับนะคะ คิดขีดละ ห้าสิบ บาท ซึ่งทางเรานั้นก็โดนมาแล้วค่ะ ไปกินกับแม่สองคนนะเธอแล้วมันกินไม่หมดนะมันเยอะมาก แต่ก็ว่าไปก็คุ้มนะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยไปกินกับแม่สองคนก็ตกประมาณ เก้าร้อยกว่าบาททุกทีเลย แต่ก็จะได้กินเซตรวมทะเลอะค่ะ หรือครอบครัวหมูอะไรสักอย่าง อยากให้พี่ก้นทำบุฟเฟ่อีกอะขยายเวลาได้ไหมคะ อิ่มไม่อั้นมหาชน อยากให้กลับมาอีกค่ะ อันนี้เนื้อค่ะดี จริงๆเราก็สั่งไม่หมดหรอกนะคะ เพราะว่ามันเยอะมาก สั่งที่พอกินก็ยังไม่หมดเลย อันนี้เบคอนค่ะดีมาก ตอนแรกว่าจะสั่งเบคอนเพิ่มอีกนะ แต่พอมองถาดที่อยู่ข้างๆก็คือทำตาปิบๆแล้วจ้าต้องกินให้หมด วันที่ไปกินนะคะ ก็รอคิวประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ พอได้นั่งโต๊ะเท่านั้นแหละ โอ้โห ตาลายค่ะ สั่งไม่ยั้งกินไม่หมดจ้ะ โดนปรับไปค่ะ สองขีดก็ประมาณร้อยหนึ่ง อันนี้คือน้ำเจ้มจนมาก ใส่น้ำจิ้มลงไปอย่างนี้ เธอมันอร่อย น้ำซุปนี่คือดือสุดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ที่กินไม่หมด มันอิ่มแล้วอะแม่ แต่ว่าจะอิ่มขนาดไหน ก็ยังมีท้องว่างสำหรับไอติมค่ะ ไอติมกะทิคือดือมาก สั่งมาสาม สี่ ห้า หก เจ็ด อร่อย ถ้ามีท้องว่างกว่านี้ก็คงกินอีกจริงๆ ค่าเสียหายก็คือโดนค่าปรับ แต่เรามี voucher สามร้อย บาท ก็ดีค่ะ